อ่ะโยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกม Minecraft ผมกับเซิร์ฟเวอร์ของ UberMC.net นะอันนี้นี่เป็นส่วนย่อยของ เอ็ม ซี จุด เน็ต อีกทีนะผมอันนี้อยู่ในโหมดของ จี ที เอ นะฮะซึ่งเป็นเซิร์ฟใหม่นะผมเพิ่งหาเจอครับผมรับรองว่า hardcore กว่าเดิมนะคนแม่งเดินเล่ร่อนเต็มไปหมดเลยครับเพิ่งลองไปเล่นตะกี้เนี่ยผมปรากฏว่า มันได้ใจนะดูครับผมสิ่งที่กูได้มานี่ทำไว้เอามาทำไมไม่รู้เนี่ยเอามาไปแลกเป็นเงินเหรอนะฮะไม่รู้นะผมอันนี้นี่บอกได้ตามตรงครับผมว่าคนจะเดินเพ่นพ่านเยอะนะฮะแต่ว่ามีอยู่เซิร์ฟเดียวเซิร์ฟหนึ่งก็สามสิบกว่าคนนะฮะมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมเซิร์ฟนี้มีคนเล่นน้อยแต่ว่าเดินไปแป๊บเดียวเจอคนนะผมนี่ฮะ เจอคนละนะฮะเป็นอะไรที่หาแบบ เป็นอะไรที่เจอคนง่ายมากครับผมแล้วก็ของเนี่ยก็หา ง่ายมากเช่นกันแต่กูหาไม่เจอนะฮะ ของนี่จะเป็นกล่องแบบคริสต์มาสนะฮะเป็นแบบคริสต์มาส เฮ้ย นะกูเหนื่อยนะครับผมไม่อยากจะพูดนะว่า มันมีแบบให้เราซื้อของตรงนี้ด้วยนะครับผมก็แบบว่ามาปุ๊บนี่กดคลิกขวาปุ๊บนี่ได้ของเลยนะฮะอยู่ไหนวะ นี่ อันอันนี้นี่ซื้อของนะฮะ สมมติอยากได้แอปเปิลนะผมสมมติว่าผมมีตังค์กี่บาทวะไม่ได้ดูตังค์เลยฮะมันนี่ หูมีสี่สิบแปดบาทกูซื้ออะไรได้อีกแม่งซื้อแอปเปิลนะผมนะแล้วก็ กดซื้อปุ๊บนี่สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับนี่ของผม weapon นะฮะ weapon shop โอ้โหร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยกูมีอยู่ <laughs> กูมีอยู่เท่าไหร่วะ สี่สิบบาทเนี่ย โอ้โหลูกซองเอามาทำไม ฮะไหนอะใช่เหรอ grenade นะครับ ทุย นี่ครับ shot off shotgun bitch bitch <laughs> snipe เนี่ยผม snipe นี่ผมเจอบ่อยนะนึกว่า snipe rare ไอ้บ้าร้อยห้าสิบบาทยิงนัดเดียวไม่ตายโอ้โหนี่นี่ของของ rare นะครับเนี่ยมีกระสุนให้ผมด้วยนะฮะ อืม โอ้ไม่อยากซื้อตอนนี้ฮะ ซื้อ emerald มาทำไมครับผม buy emerald what the fuck มีทั้งซื้อทั้งขายนะฮะมาเอามาทำไมไม่รู้นะครับผมแต่ที่แน่ๆผมยังไม่อยากใช้นะฮะยังไม่อยากใช้ปืนนะครับผมเพราะว่าปืนนี่ต้องแบบว่าระยะ แบบต่อให้มึงอยู่ไกลถามว่ายิงโดนไหมยิงโดนนะแต่ว่ามันมันไม่ตายอ่ะ ใช้มีดดีกว่าฮะ มันจะมีที่ไหนไม่รู้ครับผมไม้เบสบอลมันจะขายเอาไว้อะนบ ตรงนี้เปล่าครับ โนนี่มันแบบคาสิโนไอ้บ้า เสียสามสิบบาทเพื่อให้เขย่าหนึ่งครั้ง นะฮะอันนี้มัน gun shop นี่มัน enchant โอเคกูหาไม่เจอแล้วนะฮะ นี่ spawn อันนี้มันวาร์ปนี่มันแบงค์เฮ้ยแบงค์หรือเปล่าเฮ้ยแบงค์นี่เอาไว้ฝากของนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่แบงค์นั่นชื่อน้องกูเฮ้ยไม่ใช่นะฮะ นี่ป่ะเออนี่ครับผม ห้าเหรียญนะได้มาเลยครับผมไม้เบสบอลนะฮะ ก็ถือว่าโอเคครับผมหน้าตาดีในระดับหนึ่งนะฮะ โอเค จะลองไปเล่นเซิร์ฟเลยฮะ อ่านี่ผมวันนี้ผมอยู่กับคุณแบงค์นะครับนั่งใกล้ๆกันนะผมถ้าแบบว่าคุณไม่รู้ว่าผมคุยกับใครให้ที่รู้ว่าผมคุยกับน้องน้องแบงค์ของผมเนี่ยข้างๆนั่นน่ะผมเห็นชื่อเปล่าคุณแบงค์ถ้าคุณเห็นคุณบอกผมด้วยแล้วกันนะเห็นชื่อลอยๆผมจะวิ่งเอาไม้นี่ไปตบหน้าเลยฮะ โอเค ช่วยดูคนให้ด้วยแล้วกันนะฮะ เฮ้ย มึงเปิดกล่องไม่ได้เนี่ย ปัญหาเกิดแล้วไงฮะ เซิร์ฟนี่ความ lag สมจริงมากแล้วครับ สงสัยกูต้องไปตบคนเอาอย่างเดียวแล้วมั้งครับสงสัยโดนแงะออกไปหมดแล้วผมนั่นไงคุณเห็นคนไหม นั่นแหละฮะมาฝีชุดเพชรไม่ชุดเกาะเกาะเหล็กทั้งตัวกูวิ่งแหละ ทั้งเนื้อทั้งตัวกูมีอยู่แค่นี้มาแล้วอุ้ยผมเจอมิกุเปล่าวะเชี่ยนั่นมันมิกุโอ้ my god นั่นแหละครับเดี๋ยวไปตีมิกุก่อน มิกุจ๋าตบ <laughs> โอ้ยมิกุใช้มือบวกกูโอเคมาโอ้ยมิกุโอ้ย fuck you มิกุโอ้ยนี่เนี่ยตายมึงเอ้ย hardcore เฮียตำรวจมา <laughs> ชิบหายแล้วตีมิกุตายข้อหาตีมิกุตายนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แล้วผมตำรวจนี่จับเลยนะอุ้ยอุ้ยเจอ ผมจะไปหลอยดีไหมวะโอ้โหตำรวจเพียบเลยว่ะ เฮ้ยตำรวจยังไม่หยุดอีกอุ้ย ใจเย็นใจเย็น ทุกครั้งที่ผมตีคนนะผมตำรวจบ้านนี่จะตามหลังกูมานะฮะ เป็นอะไรที่เซ็งมากเลยว่ะอุ้ยแม่งเอ้ยไม่พอมีการเรียกหน่วยเสริมกูแหลกด้วย fuck you โอ้โห <laughs> กูว่ากูคงจะตายแล้ว นะ เฮ้ยเฮ้ยมึง เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยคนคนด้านหลังกูเลยชุดเกราะเหล็กให้ตายเถอะเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันออกกระบองทองมาด้วยผมตำรวจ อืม คนยิงกูตะกี้ไอ้บ้าแม่งกูอยู่ใกล้ๆกันไม่ยิงอยู่แม่งอยู่ใกล้ๆกันตำรวจไม่จับนะยิงกูก่อนเลย โอ้โหเหนื่อยนะผม กูต้องไปซื้อไม้เบสบอลมาเพิ่มเลยครับเนี่ย ไหนครับอะอะไรครับ อะไรครับมีอะไรน่าสงสัย ไม่มีใช่ไหม อืมนะนอกจากกูจะตีมิกูตายแล้วเนี่ยกูยังตายตามเขาเนี่ย แม่งเฮ้ยเซ็งเลยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจะไปหาของกินเอานี่ไง <laughs> เอ้ยนาย กูเพิ่งตีมึงตายตะกี้ครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับเราจะไม่กลั่นแกล้งเขาอีกต่อไปนะแต่จะกลั่นแกล้งคนอื่นต่อนะฮะ ยังไม่หลาบไม่จำเนาะโอ้ยมีกองว่ะเออเจอกระสุนเอามาทำมะเขืออะไรวะ ถ้าเจอปืนก่อนแล้วเจอกระสุนนี่ อืมนะ กูอืมเข้าให้เลยนะผม ถ้าเราเปิดกล่องเราจะได้ตังค์ด้วยนะฮะ จี จี ครับผม อ่ะเจอชื่อเจอชื่อเว้ยนะเซิร์ฟนี้คนเยอะจริงว่ะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหลั่งไหลมาจากไหนวะ เจอใครวะโอ้โหกำลังเปิดกล่องใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอของดีไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้ อ่า ต่อยแล้วตัวโอ้ยตบแบบไอชิบหายแม่งกระโดดขึ้นไปข้างบนเลย โอ้ยเหี้ยฮีโร่บายโอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่ผมนี่โดนไล่ยิงโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยแม่งเจอก้านปืนตบ โอ้เอาเอาเหรอโอ้ยโอ้ยตำรวจมา police วิดปิดชิบหายแล้วแดกข้าวก่อนได้ไหมครับ โอ้ยิงยิงยิงตำรวจนะฮะอะไรครับอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ดูเดือดกันจริงๆครับผม เนี่ย กูเสียไปกี่บาทแล้วครับเนี่ย ดูมันนี่หน่อย มีห้าร้อยเลยเหรอโอเคกูได้ปืนมาแล้ว ซื้อชุดเกราะได้ไหมวะ โอเคครับชุดถือว่าแม่เซิร์ฟนี้ถือว่าโอเคนะสามารถแบบ มึงสามารถ ฆ่าคนได้อย่างรวดเร็วนะแล้วก็ได้ของเข้ามาแบบทันใจ ได้ได้เงินแล้วสามารถใช้ได้จริงนะไม่เหมือน จี ที เอ็ม สี่จุด เน็ต ที่ผมได้เงินมาซื้อส้นตีนเลยไม่ได้นะฮะ โอเคซื้ออะไรดีครับ ฮะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ pork chop ก่อนนะผม ซื้อปืนโอเคนี่ gun shop เนี่ย เราจะมาซื้อปืน <laughs> ไอ้เหี้ยห้าร้อยกูไม่มีตังค์ไว้ซื้อ เอ็ม โฟร์ ดีไหมครับไม่ซื้อปืนนี้อ่ะเฮ้ยนบต้องซื้อ snipe snipe นี่นัดเดียวรับรองว่าไม่ตายเลยฮะ ลูกซองนี่อย่าถามถึง เอาปืนแบบ กูมีอยู่ห้าร้อยซื้อปืนนี้แล้วกันเนี่ยแล้วก็ซื้อกระสุน โอ้โหกระสุนละหนึ่งบาทเม็ดละบาทไอ้บ้าถ้ากูซื้อสักหกสิบนัดนี่กูจนเลยเดี๋ยวนะไม่เป็นไรกดรัวๆบ้านรวยอะ โอเคลองดูตังค์กันเนี่ย เออเหลือสามร้อยกว่าบาทไปซื้อไม้เบสบอลมาซะจบเลยฮะจังหวะนี้หล่อ นะทีนี้นี่หล่อเลยนะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูจำกูจำไม่ได้ <laughs> โอเคทางนี้ป่ะเออทางนี้แล้วก็เข้าไปตรงนี้โอเคครับผมจำได้แล้วเนี่ย นี่ ไม้เบสบอลนี่เป็นที่สุดยอดมากแล้ว jetpack jetpack ครับผมสามารถบินได้ป่าวะกดซื้อไอ้เหี้ยแม่งบินได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวใช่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 ลองลองกดบินโอ้โห บินได้เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหความฝันกูเป็นจริงเชี่ยติดใจมันมุม โอ้โอเคแล้วผมถือว่าใช้ได้นะ เฮ้ยบินบินบินไอ้เหี้ยแม่ง มีการนับนับถึงร้อยด้วย ถ้าหมดร้อยนี่กูถ้ากูบินอยู่แล้วหมดร้อยนี่ทำไงวะนะฮะ ครับผม โอ้โหเปิดมาด้วยใจร่าเริงเลยฮะมาอยู่บนตึกเลยนะครับผม คราวนี้นี่กูจะบินไปหาแล้วก็อะไรวะ you can reach the edge of the this world หมายความว่าไงโอ้โหเจอ sniper rifle ผมว่าผมไม่กล้าสู้ฮะ ดูชุด นะไหนฮะ โอ้โหเพียบเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โหมึงกดบินบินดิวะบินโอ้โห เกือบบินเลยนะฮะ อ่ะ มานี่มาบวกกูหนึ่งหนึ่งโอ้โหมา เอาเอาปืนปืนโอ้โหตายหาชิบหายแล้วบุโซ่ โอ้ยกูกดบินดิวะโอเคเฮ้ยไม่ไม่ไม่โอเคแล้วเฮียติดกูติดชีสเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคกูจะไปเอากล่องเลยเฮ้ยมึงบินเลยไอ้สัตว์ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคปล่อย อ่าไม่เจ็บไม่เจ็บ โอเคเจอกระสุนเพิ่มไปแล้ว แม่เทคนิค Kutcha นี่เกรียนได้ใจนะผม reload แป๊บ เออมีกล่องด้วยนะ คุณแบงค์มีมากผมบอกเฮียไม่มีไม่มีเฮียอะไรให้คุณเลย โอเคเจอกระสุนพกนะเอามาทำไมไม่รู้นะฮะโอ้โหเจอปืนพกสุดยอดไอ้เฮีย เอ็ม เก้า ปืนพกที่กระจอกที่สุดแม่งให้กูยิงใครวะเนี่ย โอเคเฮ้ยเฮีย เหนื่อยนะ บอกได้ตามตรงเนี่ยผม กูโดนมดกัดกูยังตายได้เลยนะเนี่ย แม่ง พิษมดเข้าหัวใจ <laughs> นะฮะ ไม่ได้โอ้โหเจอแอปเปิลทองอะ เฮ้ย มันหายไปไหนอะนาย อันนี้ damage สามโหนี่ damage เจ็ดนะฮะตบหน้าทีนี้สะบัดนะผม บอกได้คำเดียวนะฮะโอ้โหนี่ปืน จี สามหก เอามาแทนอะไรดีวะ โอเคนะ เอ็ม เก้า นี่บอกตรงครับผม เอามาทำมะเขือนะฮะ กล่องอะโอ้โหสุดยอด โอเคนะฮะเจอกระสุนพกด้วย แล้วกูจะบินออกยังไงวะ อ่ะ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 เจอคนเจอคนโอ้โหคนแม่งขับรถไปอยู่ครับผม แกยังไม่รู้ตัวสินะว่าแกกำลังจะตายแมนโอ้โหเหี้ยปืนยิงยิงอย่างนี้กู โอเคใช้ปืนเก่าอะโอ้โหยิงแม่สุดยอด แรงกันดีไอ้เหี้ยยิงไม่โดนชิบหายละ reload แป๊บ ยิงต่อโอ้โหตายห่าชิบหายแล้วตำรวจมากูนี่บินหนีแล้วบึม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  กูนี่บิน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิงผมผมยิงตำรวจไม่ได้ผมตำรวจแม่งยิงยิงแล้วแม่งมีการเรียกกำลังเสริมเพิ่ม โอ้โหยิงแม่งเลยปืนกูแรงใช่ปะโอ้โหแม่งติดเทอร์โบไปนู่นละ กู reload แป๊บนึงบัตเฟิร์สที่กู reload ก่อนโอ้โหแม่งมีปืนโอ้โหเอาแบบเลือดเลือดเหลือสามซ่าได้เหรอซ่าโอ้โหแม่งมีแม่งมีลูกตำรวจมาด้วย <laughs> ชิบหายแล้วกูทำไงดีวะลูกตำรวจอยู่หลังกูครับแป๊บนึงให้กูกินข้าวก่อนนะ โอเคโอ้ยไม่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย เฮียจะตายห่าโอ้ยเดี๋ยวใช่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 ผมยิงตัวโอ้ย โห นาย โหแม่งใครอยู่ข้างบนนี้ชิบหายแล้ว ตำรวจ เย็ดเคจะจับซันตาคลอสเฮียไม่ได้นะผมซันตาคลอสมานั่งขายปืนอยู่ตรงนี้โดนจับเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโหตำรวจมาผมเปิดกล่องไม่ได้เลยว่ะนะฮะ reload ได้ไหมกระสุนไม่มี ต้องเอาพกมาแล้วว่ะนะฮะจำเป็นต้องใช้พกจริงๆครับผม โอเค อุ้ยผมมีหัวหัวใจนี่โอ้โหไม่ <laughs> ผมว่าผมเอาไปเลื่อยเขาได้เนี่ย นะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเห็นทุกคนไม่ได้ super chainsaw อ่ะ เฮีย โอเคนะ มึงเจอ chainsaw กูโอ้โหบินหนีบินข้ามหัวกูไปเลยยังไม่พอมีการบินตามกันดิ <laughs> สนุกมากเลยพวกมึง โอ้โหไม่ได้เหม็นมันเหม็นมันเหม็นมันเหม็นตายโอ้ยแรงแรงมากจริงๆครับ <coughs> อุ้ยแรงมากชิบหายตำรวจแม่งถือ chainsaw ไล่กูละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะ extra ผมได้ตังค์แบบ extra นะเฮ้ยชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูปิดประตู ชิปปิดไม่ได้โอ้โห อะไรจะซวยขนาดนี้วะ มีลิฟต์แต่ขึ้นไม่ได้เนี่ย โอ้โหมันอยู่นี้ผม cop behind you เลยครับ ไม่เป็นไรเนี่ยชีวิตเรายังมีพรุ่งนี้เสมอเนี่ย ตำรวจไม่ตามมาแล้วฮะมันบอกขี้เกียจนะผม <laughs> ไม่เป็นไรเนี่ยโอ้มีคนปะ มีคนไหม น่า น่ามีเหรอโอเคอยู่ไกลๆนู่นนะ ผมอยากเจอมิกุอ่ะ ผมอยากฆ่ามิกุเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงนั่นไงเฮ้ยเจอซานต้าเอ้ยไม่ใช่ซานต้าเว้ย เจอใครไม่รู้ผมกูกูกูถือกูกูถือเอ้ย เอ เจ็ด เอ็ม เขามีแต่ เอ เจ็ด เอ็กซ์ เอาเฮ้ยมึงไปไหนอะ เฮ้ยมึงให้กูเลื่อยก่อนไอ้เหี้ยหาย โห ไม่ใจเลยว่ะ ให้กูเลื่อยก่อนก็ไม่ได้ นะ เจอไม้เบสบอลวะผม อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ ถือว่าปล่อยเข้าไปนะผม ไม่ใจเลยว่ะ โอ้ยนะฮะ แถวนี้นี่มีคนอีกป่ะโอ้โหมีคนอยู่ไกลๆนะฮะ เราจะรีบไปนะผมเราจะทำตามสัญญานะฮะ โดยการเอาเลื่อยไปละเลื่อยหัวเขานะผมโอ้โหแม่งสองคนนั้นบวกกันแล้วฮะ บวกกันแล้วอ่ะเหม็นมันเหม็นโอ้ยจิบหายลูกซอง ว้าเอาเหรอฟะนี่กูมีพกนะเว้ย กลัวดิเฮียไม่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 ได้น่ากลัวเลยว่ะ อ่ะอ่ะคนนี่เนี่ยโอ้โหยิบหายฆ่าคนตายกะโอ้แม่งโดนแม่งโดนปืนไฟยิงเน่าในเนี่ยโอ้โหผมผมฆ่าอีกตัวนึงเลยว่ะ อ่ะผมช่วยชีวิตคุณไว้นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องตอบแทนในการที่กูฆ่ามึงดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูแดกข้าวก่อนเถอะครับคุณตำรวจกูหิว เฮ้ยตะกี้กูเดินผ่าน เดินผ่านคน cop behind you cop อยู่ด้านหลังมึงนะโอเคกูรู้ละนะฮะ อ่ะชิบหายไม่มีทางออก โอ้ มันเลยกู ทางออกทางไหนโอ้ทางนู้นทางนู้นมีกล่องให้กูด้วย ตำรวจไม่ตามมาแล้วฮะ โอเคเจอขนมปังครับผมแต่ไม่เจอลูกซองนะเจอแต่กระสุนลูกซองนะผม โอ้โหเจอแล้วลูกซอง มันน่าจะดีกว่า เอ็ม เก้า เฮ้ย damage สองอันนี้ damage สี่โอเค เอ็ม เก้า คูณแรงกว่าปฏิเสธไม่ได้ครับผม เนี่ย reload ก่อน ฮะตรงนี้มีควันเหมือนใครเพิ่งสตาร์ทรถทิ้งไว้นะ ไม่ได้เลยนะผม ตรงนี้นี่เอากล่องเฮ้ยเอ๊ เจอแล้วเว้ย ใช่ครับ burn นะผม อ่ะอ่ะแมวแมว เอาแทนไหนดีวะเอาเอาแทนลูกซองลูกซองนี้ไม่ได้ใช้ครับผม burn เขาได้เว้ยปืนไฟครับผม ผมนี่อยากได้มานานเลยนะฮะโอ้ไปไปไปไม่ได้ไปไม่ได้ไม่เป็นไรนะก็ว่าทำไมคนถึงแบบเยอะเนี่ยมีการจำกัดเขตเอาไว้นะครับผม อืม หน้าตาดีเดี๋ยวผมจะลองปืนไฟดูลองกดคลิกลองกดคลิกซ้ายดูเป็นไงโอ้โห ดูอำนาจรัศมีมันแล้วทางน่าจะน่ากลัวเนี่ย อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวคนละโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกูแม่งจะไปเผามันถึงที่
นี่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 
เนี่ยนะนู่นเหรอโอ้ยไกลมากอะนะแต่กูไปเผาไปเผาบ้านมันก่อน ชิบหายแล้วชุดก่อเหล็ก มากูจะเผามึงเอง กูซ่อเอา กดขวาเจ๊เป็นไงร้อนร้อนร้อน burn it down burn it down ครับผม burn it down โอ้เย็ดเคตายหาเลย
ร้อนเลยมึง
ร้อนเลยเว้ยเว้ยเกาะเกาะกูขอเกาะก่อนโอเค โอเคเลยฮะใส่ก่อนบ๊ายบายโอ้ยแม่งบินมาแล้วบินข้ามหัวกูมาเลย
ตำรวจนะ
ไม่รู้ดิครับอ่าเดี๋ยวกูทิ้งไฟแช็กไปให้มึงเอาเฮ้ยมี reload ด้วย มี reload ให้กูด้วย
เฮ้ยเก็บไว้ก่อนเผื่อจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เผื่อจะ
มีมีมันมีกระสุนปืนไฟให้ผมด้วยเหรอ แอบก่อนนะแอบแอบก่อนนะผม ตอนนี้นี่ผมเก็บได้แค่กางเกงโอ้โหเอาโอ้โหโอ้โห sniper rifle rifle เนี่ย แม่งชุดเกราะมันเกราะดำว่ะใส่แม่ง
ของหมดอ่ะ
<laughs> ลูกนี้น่าจะกลับ safe ก่อนโอ้โห ไม่เป็นไรดูมันนี่ก่อนนะเราคงล่าล่าตัวเขาโหได้เป็นพันเลยว่ะ นะ กูซื้อเจ็ตไว้สักเยอะๆหน่อยดีกว่านะ นี่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลยนะนั่นน่ะ นะซื้อไม้เบสบอลวะผม
ซื้อปืน
เบสบอลนะแล้วฮะอ๋อไม่เป็นไรฮะ
จะได้ซื้อสักสองสามอัน
ซื้อสักสองอันแม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแยกไว้คนละอันนะผม เนี่ยมันแยก <laughs> มันแยกไม่ได้อะ
เอา สามอันเฉย
มันแยกไม่ได้อะ ใช้อันนึงหมดแล้วใช้อีกอันนึงต่อไม่ได้เหรอวะ
ป้อนนู่นไม่ใช่
เออเออ weapon นู่น ใช่ป่าวะ
เออ
โอ้คุณหลอกผมไอ้บ้า นี่มันร้านหนังสือ
เออ
เอออยู่ไกลๆนู่นครับผม เนี่ย เป็นไงครับผมเซิร์ฟใหม่ จี จี กว่าเดิมนะฮะใช้ไรกว่าเดิมมากครับผม hardcore กว่าเดิมมีพันนี่กูซื้อ Barrett ได้เลยนะครับ แต่ถ้าตายทีนี้เรื่องใหญ่อะฮะเฮ้ยเอาปืนเนี้ยผมชอบมากเลยว่ะ แม่งยิงง่ายเนี่ยอ่า อืมกด รัวๆครับผมซื้อให้มันกระหน่ำน้ำใจชิบหายเซิร์ฟแหลกเลยฮะ เซิร์ฟแหลกเลย
ปืนไฟไม่มีอ่ะ
ฮะ
ปืนไฟ
ปืนเออผมอยากเห็นกระสุนปืนไฟว่ะฮะ ไม่มีวะ ไม่มีอ่ะ ปืนไฟนี่บอกตามตรงว่าผมเกรียนให้ใจนะ มันนี่เหลือเก้าเก้าเก้าจุดสามสามเลขสวยอะไรอย่างเงี้ยผม เฮ้ยลืมซื้อข้าวว่ะ ข้าวนี่เป็นอะไรที่สำคัญนะผมเอาแครอทดีกว่านะชอบกินแครอท
บ้า
ฮะไม่กากนะแครอทนี้เพิ่มสองหัวใจกว่าเลยนะ
โอ้
จริงๆจริงๆไม่กากนะ ไปทางนี้อะ ไอ้เหี้ยกู warp มาไหนวะเนี่ย warp ตรงตลาดโอ้โหที่ที่คนตายกันบ่อยๆชิบหายแล้วโอ้โหกูนี่บินไปแล้ว รอก่อนนะเฮ้ยตะกี้กูเจอมิกุเปล่าวะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูบิน เฮ้ยชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูจะบินไปฆ่ามันนะผมจะบินไปฆ่ากัปตันอเมริกา อุ้ยเหลือเหลือสามหัวใจโอ้โห easy เลยอะ easy เลยชิบหายแล้วไม่ easy ละ reload โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเนี่ย โอ้โหไอ้นั่นอีกวะเดี๋ยวกูกูวิ่งไปโอ้โหมึงโอ้โหกำลังโดนยิง เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนนะผม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เหลือยี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ยังไม่รู้กูยิงอัดมึงก่อนแล้ว ยิงอัดมึงก่อนแล้ว เฮ้ยไม่ตายว่ะวู้
ตราดตราด
ยิงกานะผม ตายโอ้ มึงนี่จริงๆเลยตายยากตายยากอะ โอ้โหตำรวจอุ้ยขอโทษครับชิบหายแล้วกูบินเนี่ย โอเค เฮ้ยไม่โอเคว่ะ ไม่จะจะบินชนไอ้เหี้ยหมดเลยอะหมดเลยอะใช่ครับผมหมดสองอันเลยเพราะฉะนั้นสามสิบบาทกูไร้ค่าไปเลยอะ โอ้โหเครียดเลยครับ
หืมเฮ้ย
โอเค ไหนครับอยู่ไหน ตามกูมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวใครบินมาครับ เซิร์ฟนี้นี่ฆ่าคนง่ายกว่าที่ผมคิดนะครับผม ปกตินี่จะฆ่าคนค่อนข้างยากนะ อะ หายไปไหนแล้ววะ เปิดกล่องก่อนก็ได้ อาจจะมีโชคโอเคเจอกระสุนไรเฟิลเอาครับผม อืม โล่งนะโล่ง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 จังเลยอะ เอออะไปทางนี้ไม่ได้ ต้องไปทางนี้ใช่ปะ โอเคฮะโอเคอยู่ อืม เดินไปตรงๆนะทำไมคนเริ่มน้อยแล้วครับผม ชาวบ้านเขาไปหลับกันหมดแล้วฮะ เขาบอกว่ามีการซื้อ อัพอัปเกรด rank ตัวเองเป็น จี เอ็ม จี เอ็ม เล่นโอ้โห นี่ผมก็ฆ่าไม่ได้เลยเดี๋ยว ใช่ป่ะ จี เอ็ม แม่งแบบว่าใส่ชุดเกราะดำไอ้นั่นนี่กูไม่ไหวนะ
อืม
นั่นนะเห็นอยู่ครับตะกี้นัวกันมันอยู่ตรงนี้ฮะ ทำอะไรกันอยู่ไม่รู้กระโดดเคลียร์ตำรวจชิบหายแล้ว โอเคนะฮะ เอ็ม เก้า โอเค damage เยอะอยู่ ไม่เป็นไร ทางนี้ไปไม่ได้วะ นี่ก็เจอคนนะกระโดดอยู่ เดี๋ยวนะ เก็บของก่อนนะ อืมบ้านรวยอาหารไม่เป็นไรกินได้นะ โอเค ดูแล้วเนี่ย ทางทางแถวนี้ไม่ค่อยเจอคนว่ะต้องเป็นทางนู้นจริงๆนะโอเคนั่นไง เริ่ม
ตำรวจหรือเปล่า
อะอะ ใช่เหรอ
เพื่อนบ้าไปแล้ว
โอ้โห ตำหืมคนนี้เฮฮาปาร์ตี้กันจังเลยฮะ โหไม้เบสบอลนี่ damage เจ็ด โอ้โหนี่ frag grenade เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียกูเอา grenade ไม่ได้แล้วว่ะ เออนี่ grenade ระเบิด อ่ะอ่ะ ยังไม่หยุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ผมจะทำยังไงถึงจะอ้อมไปทางนู้นได้ โอ้โห แม่งบิน บินลับสายตามาเลย <laughs> ลับสายตามาเลย โอเค ถ้าเราปาระเบิดไปใส่เขา ขว้างระเบิดไปแล้ว วู้ เหนื่อย อะไรเนี่ย โอ้ยระเบิดระเบิดชิบหายแล้วเออ มันน่าหมั่นไส้มากครับผม แบบนี้นี่เป็นอะไรที่แบบไม่โอเลยเนี่ย เฮ้ย มีปืนด้วย เอ้า คุณยิงผมเหรอ ตำรวจจัดการมัน เอาไม่จัดการ โอ้ตำรวจชิบหายแล้ว ผมจะตายนะคุณตำรวจ ยิงก่อน อุ้ย เดี๋ยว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 นั่นน่ะ
เอาตรงมาช่วย
แล้วผมตายคู่อะนะ เดี๋ยวดูมันนี่ก่อนนะผม โหกูเสียไปร้อยกว่าบาทเลยอะ เก้าร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมตังค์มันหายวะ กูว่ากูค่าได้เยอะเนี่ย ตังค์เหลือเก้าร้อยโอ้โห my god โอเคครับผมนี่อัดมาพอสมควรแล้วนะ ผมก็ใครชอบกดไลค์ ผมชอบมากๆกดซับ ผมอย่าลืมฝากเซิร์ฟไว้นี้ เซิร์ฟนี้ไว้ด้วยนะ ผมเซิร์ฟส้นตีนเลยจำไม่ได้แล้วยูเบอร์ นะผม จุด minecraft จุด net นี่